ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สมุทรสงคราม อันนี้ต้องเห็นใจชาวบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ไฟไหม้วัดเกิดขึ้นนะคะ แถวแถวแม่กลอง ปรากฏว่ามีมิจฉาชีพอาศัยจังหวะช่วงนี้ค่ะ เข้าไปคุยกับชาวบ้าน แล้วไปบอกชาวบ้านว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า มันเพิ่งมีไฟไหม้วัด ต้องมาตรวจสอบไฟที่บ้านคุณน่ะว่ามันมีระบบตัดไฟไหม อุปกรณ์มันยังดีอยู่หรือเปล่า แล้วก็หลอกชาวบ้านว่าจะไปติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้ให้ สุดท้ายติดของปลอมให้เขาเชิดเงินหลักพันเข้าไปด้วยค่ะ
โอ้โฮ
ช้ำใจปะล่ะแล้วชาวบ้านน่ะ
เออ
คนแก่ที่อยู่ใกล้วัดเขาไม่รู้หรอกว่า safety cut อุปกรณ์การตัดไฟอ่ะ
อ๋อ
หน้าตามันเป็นยังไงหรือการทำงานมันเป็นยังไง
ก็เขา ก็เขาเห็นไฟไหม้วัดแบบเนี้ย เขา โอ้โฮ ใครมาติดต่ออุปกรณ์ตัดไฟให้ก็รีบซื้อเลยสิ
เป็นใครไงก็กลัว แล้วบ้านส่วนใหญ่แถวนั้นนะคะ
เออ
เป็นบ้านที่ปลูกด้วยไม้ด้วยไงแล้วมันปลูกติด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 กันหลายหลังอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยเกิดความกลัว เดี๋ยวย้อนนิดนึงคือ หก กุมภาพันธ์ มีเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏิที่วัดป้อมแก้ว อยู่ที่ตลาดแม่กลอง สมุทรสงคราม อันนั้นระงับเหตุได้แล้ว แต่ปรากฏว่ามิจฉาชีพอาศัยจังหวะช่วงที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏิวัดค่ะ ไปบอกกับชาวบ้านว่าตัวเองอ่ะมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาขอตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของชาวบ้านที่แม่กลองค่ะ แล้วผู้สื่อข่าวก็เลยลองดูในชุมชนนะ แล้วไปเห็นว่าเฮ้ยมันมีกล้องวงจรปิดนี่นา แล้วกล้องวงจรปิดตัวนั้นพอผู้สื่อข่าวเอาไฟล์มาดู โอ้ เห็นภาพเลย รถต้องสงสัยคันหนึ่งค่ะ ขับเข้ามาในชุมชน เป็นรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว พอขับเข้ามาในชุมชนปุ๊บ มีผู้ชายประมาณสี่คนลงมาจากรถคันนี้ แล้วก็เดินไปตามบ้านต่างๆ อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะเข้ามาตรวจสอบระบบอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็ไปหลอกประชาชนว่า อุปกรณ์ติดตั้งในการตัดไฟบ้านพี่อ่ะมันชำรุดแล้วนะ
ครับ
มันเสียแล้วนะ หรือถ้าบ้านไหนเขาไม่มีก็แนะนำให้เขาติด แล้วหลังจากนั้นก็ไปเก็บเงินกับเขาในราคาที่แพงเกินจริง หรือคุณนพจรสบ้านคุณอะสวิตช์อะมันเก่าแล้วนะ เปลี่ยนอะไรหน่อยไหมเพื่อป้องกัน พอไปเปลี่ยนของปลอมให้เขาก็ไปหลอกเก็บเงินกับเขา ผู้เสียหายอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี คุณป้าสมจิต ป้าบอกป้าไม่รู้เลยป้ากลัวไฟไหม้ยอมให้เขาติดตั้งไอ้อุปกรณ์ที่ว่านี้จ่ายเงินไป สองพันห้าร้อย สักพักหนึ่งหลานชายกลับมาหลานรู้เรื่องระบบไฟฟ้า หลานไปดูหลานบอกนี่มันไม่ใช่นี่มันของปลอม และราคาในท้องตลาดหลักร้อย ฟังคุณป้าค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานวัดป้อมแก้วไฟไหม้อยู่ ให้มาตรวจสอบดูเมรุ แล้วขอดูเมรุหน่อยก็พาขึ้นไปบนบ้าน พอพาขึ้นไปบนบ้านเขาก็ไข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 แล้วก็ถามว่าทำฟรีไหมเขาก็อึ้งไปสักกระเดี๋ยว พอเขาถอดออกมาเขาบอกสองพันห้า น่ะ
เปลี่ยนอะไรบ้างฮะ
ก็เนี่ยก็เปลี่ยนตัวเนี้ยก็ได้เป็นแผงมาอันเดียวพอหลานกลับมาจากทำงานหลานขึ้นไปดูให้บอกว่า มันไม่มี safety cut น่ะ มันเป็นกล่องเปล่าๆ
ร้านบอกกี่บาทอะ
ค่ะ
ร้านบอกกี่บาท
สองพันห้าค่ะ
เราก็เลยตามความคืบหน้าและข้อเท็จจริงให้นะคะว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสมุทรสงครามเนี่ย เขามีวิธีการในการดูแลประชาชนแบบนี้หรือเปล่าและคนที่มาก่อเหตุอ่ะใช่เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าจริงไหม
อืม
สรุปแล้วพอเราไปสอบถามกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสมุทรสงครามได้ข้อเท็จจริงนะคะว่า บุคคลที่แอบอ้างเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะเพราะว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการไปดูแลอุปกรณ์ส่วนตัวของบ้านเรือนประชาชน
ครับ
เขามีหน้าที่แค่ดูแลระบบไฟฟ้าภายนอกเท่านั้นไม่ดูไม่ได้ดูแลไปถึงไฟฟ้าที่มันอยู่ภายในบ้านของประชาชนไม่ได้ครอบคลุมไปขนาดนั้นดูแลแค่จุดที่มันอยู่ที่เสาไฟและสายที่มันเข้าไปที่บ้านแต่อุปกรณ์ส่วนตัวส่วนบุคคลของบ้านที่มันติดอยู่เป็นอำนาจหน้าที่ของประชาชนที่คุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรือจะใช้วิธีอะไรยังไงก็ได้บุคคลเหล่านี้แอบอ้างทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าหากว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้มีข้อสงสัยต้องการร้องเรียนหรือปรึกษาเรื่องระบบไฟ
อืม อืม
ติดต่อได้นะคะที่การไฟฟ้าเขามีเบอร์ call center อยู่อย่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนึ่งหนึ่งสองเก้าโทรไปถามโทรไปเช็คก่อนก็ได้
ครับแม่แต่คือมันอาศัยจังหวะที่ไฟไหม้วัดแล้วมาทำแบบนี้มันมันก็ซ้ำเติมชาวบ้านนะแล้วเอาจริงๆเป็นเราเราก็กลัว
อืม ค่ะ
ซ้ำเติมสองต่อเลยนะหนึ่งหลอกขายแค่ไม่กี่ร้อยหลอกขายไป
เออ
สองพันห้าร้อย สองไอ้ของดีๆเนี่ยที่เขาติดอยู่แล้วเนี่ยเอาไปขายได้อีก
ใช่
โอ้โห
ก็ไปแจ้งความแล้ว
ค่ะ
ครับ
ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้ว
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ